สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮา ก็เดินทางมาถึงวัดปู่578ครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อ พา FC มาตามแนวทางตัวเลขของปู่578ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม
เราไปในเฟซว่าหันมีผู้เห็นบ่
2565 นะครับ
ขันน้ำมนต์
ว่าแนวทางตัวเลขของปู่สิไปในทิศทางใดนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้
บ่ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซแต่บ่เห็น
นะครับขอกราบขอบคุญขอบคุณ FC นะครับที่ติดตาม FC เก่า FC ใหม่ ที่เขามาติดตามอยู่ตลอดนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับ
นี่
ไปกราบนมัสการหลวงปู่ 578นำกันเลยครับ
ขันน้ำมนต์ลงอ่ะ
กราบนมัสการครับ
มันจะ
กรารนมัสการค่ะ
อาจจะเริ่มพานจะเริ่มพาน
กราบนมัสการเด้อปู่
เป็นการลดต้นทุน
ครับ
ค่ะ
รถแบบใดปู
คันมีอยู่ในนี่คือบ่เรียน
ว่าสู่ฟังแหน่
ทั้งบนทั้งล่าง งวดก่อนกระดับอยู่
อันนี้ดับบนล่างว่าปุ๊บไปกลับ
บนล่างเลยนับบนล่างเนี่ย
โอ้00นี่ได้กลับวะเนาะนี่
ถึงในกับว่านอนดี โอ้ยเนาะ
เฮ็ดเลขได้อยู่จับบ่ถือซื่อ
บอกหยอกปูพี่น้องบอกหยอกปู
ครับ
มันมีตัวจับ
จ้ะ
เพียงแต่ว่าจับบ่ถือ
ดับมีจักชุดปูงวะนี่
ฮะ
ดับมีจักชุด
เอานี่ละไป
เอาชุดเดียว
ส่วนเดียวนี่ละ
โอ้ค่ะ
กากบาทมันพามาหันน่ะ60 61พาเกิน
เต็มเต็มเลยบ่ปู
เตรียมเลยละว่าเอาสูตรนั้นว่าเอาต้องใส่แล้วต้องกากบาทแล้ว
โอ้
ตั้งหลักสิบกับว่าตั้งหลักหน่วยกับว่า
ครับ
เอาสูตรนี่แล้วนี่
สูตรนี่อยู่แท้
เอาสูตรนี่มันพอพาหลายงวดแล้วเด้
โอ
ครับ
้ ประหยัดต้นทุนเนาะปูเนาะ
<laughs> มันมีตัวซ่อมอยู่
จ้ะ
หลักสิบอย่างเดียว
โอ้
บนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่าง
โอ้ค่ะ อันนี้ยังสันปูนี่
เลขบน
บน
มันเด่นสองอยู่นี่ มานี่
หืม เด่นสองจังไดคือว่าเด่นเจ็ดรองสอง
เด่นเจ็ดร่วงสองแต่ว่าเจ็ดมันมาอ่านว่าเหลือถ้าเดียวมันทำมันไปน้ำกันนะอ่านเดียวมันเป็น7
กองกำลัง
2 2 7จังจีนะ
โอ้ค่ะ
มานี่เลขนั่น
เสียงขึ้น
หลักสี่นี่ สี่นี่เป็นเลขโคตรคงที่ไปบวกเลขหลักสิบบน งวดก้อนมันก็นับสี่บน ไม่มาบนหน่วยสิบ มันก็ดับสี่มันไปหลักร้อย บานนี้ห้าสี่บวกหนึ่งเป็นห้า บานนี้ห้ามันบ่เด่น บานนี้สองหัวกับบ่เด่นเพราะว่าสองมันเด่นสองนี่ คันมันไปมันจะไปทั้งขางแรงแง่งหมดนี่มันไปทั้งขาง
โอ้ค่ะ
นั่นมัน เห็นบ่ แต่ถ้าขางแล้วแยกอย่างเงี้ยหรอนี่เห็นบ่สูตรนี่
โอ้ค่ะ
มาจับเลขบ้านนี่13บวกเอา2ตัวเท่านี้พ่อ หลัก10
13บวก
ส่วนมากมาทางนี้เห็นบ่ ออก หลัก10มานี่1กับ0มาทางนี้อีก
มาหนึ่งอีก
ออก 17 2มัน
บนบ่ปู
บนอย่างเดียว
โอ้
อืม
มาเฮ็ดเบิ่งมาซ่อมทางเลข ขันสองมันจะไปเขามันจะไปแบบนี้แล้วบาดนี้ซอง มันไปจังซี่
23
ไปจังซี่
27
ไปจังซี่
25โอ
นี่เท่านี้เด้ที่มันเด่นงวดก้อนมันเด่นหนึ่งมันบ่นี่จับทางมันหนึ่งมันไปนี่ไปนี่เห็นบ่
้ ค่ะ โอ้ค่ะค่ะ
เขาเล่นกันหลายที่8 8ที่1บ่ออก
ค่ะ
นั่นเนี่ยบอกมันตรงกัน
โอ้มันดับเนาะ
<laughs> นับตรงกันมันออกตะเลียงซะ
ค่ะ ค่ะออก 17 เลย
บานี้กัน จับทางเลขได้แล้วเพราะว่าส่วนมากที่มันอยู่ทางหน้าตัวทางหน้านี่มันจะไปลักสิบตัวนี้ก็จะไปลักสิบกับมา17ตัวนี้ สอง
ย่านสองมาหลักสิบกว่านี่
สองมาลักสิบกันมา
โอ
แต่ว่าให้
้
FC กลับตัวนี้เท่านั้นแต่ว่าสองว่างตัวนี้ให้
ค่ะ
23 25 26แล้วก็ตัวนี้จะให้กลับไว้แน่นี่ ส่วนรองตัวนี้บ่ซื้อก็ได้
ครับ
คืองวดก้อนนั่น6บวก6เป็น12 2ดับบน บ่มี
ค่ะ
7บวก7เป็น14 4ดับบนหน่วย10บ่มีไปหลักร้อย
ค่ะ
7บวก7เป็น14ดับ4บนบ่มีอีก 4มันก็เลยเหลือเลข5นี่ก็บ่เด่น
โอ้ค่ะ
ครับ
บาดนี้4บวก9เป็น13ดับ3บ่มี4บวก0ได้4บ่มี4หน่วย10ไปหลักร้อย4บวก1บาดนี้เป็น5คือ2ตัวบ่เด่น ตัวนี้ก็บ่เด่น
อืม
มันที่เด่นคือ2หางเท่านี้
เด่นคือ72กับ23
2 6นี่ดิอยู่นำกันโกงกัน
โอ้ 26ตายแล้ว
โกงกันแปลว่าเอาไว้ให้กันซื่อๆกันไว้แตะบัดที่73คันรีออกจาก72ระวังจะ73ให้กันไว้ไม่เท่านั้นนะ
โอ้ค่ะล่างเด้ปูล่างเด้
เลข นี่เด้เลขลัง
โอ้
กลับให้แล้ว
กลับให้แล้ว
คืออยู่นี่53 35 05 03 83 85สิบอกไว้ว่าเลขตารางสิเป็นเลขขี้
เลขขี้
อยู่หลักหน่วย
ค่ะ
เลขตารางขี้อยู่หลักหน่วย
ค่ะ กลับให้แต่สองตัวนี้บอก
กลับไปมีเท่านี้ล่ะ
ซุมอื่นบ่ต้องกลับบอก
บ่ต้องกลับ
โอ้ คือบ่ว่องให้มักคู่ใดพิเศษ
ฮะ
มักตัวใดพิเศษคือบ่ว่องให้
ว่าพื้นว่าเลขนั่น ตามสูตรของมันนั่น
ค่ะ
เลขน่ะมันเด่นหา
เลขเด่นห้า
เด่นห้า เพราะว่าเคยเหตุมานั่นเอาหนึ่งไปบวกหลักร้อยบน ได้5กับ6เลขมันก็เด่นหาว่าหัน0กับ9บ่ไปงวดก้อนนั่น2กับ3มันก็ไป2 บาดนี้เลขมันเด่นห้า
โอ้ค่ะ ค่ะ
เพอๆเลข85เนี่ยก็ง่ายมันบ่มีถือตัดเด้เลขอยู่นี่บ่ได้ถือตัดเด้บนล่างมันบ่มีเด้
โอ้
ใส่สูตรตัดมันอยู่หันมันบ่มี นั่นเห็นบ่มันบ่มี
โอ้นี่บอก อ๋ออันนี้ก็ติดดับโอ้นี่นะ
สูตรตัดมันบ่มีนะ
ค่ะ
02กับบ่มีเนี่ย03มี เผลอๆเพิ่นสิมาเตะก้นก็จักแล้ว03มันบ่ออกให้ไปงวดก่อนมันบ่ออกเลขมันเคยเตะก้นเด้
โอ้ อืม บ่แน่แล้วปู่ฝันบ่ค่ะฝันบ่
ฟันว่าจะฟันแหสองผืนก็แหว่าให้เมื่อคืนนี่สองผืน
ได้บ่บานป่า
มัน ได้จักไหนเนาะแหขาดปอกหลุม <laughs>
โอ้
ด่างที่ดึงหรือว่าเบิ่งไว้ปลาก็บ่ถือปลาก็หลายอยู่
ห่วย
วันนี้ข้าวขึ้นมาว่าเบิ่งแหขาดตั้งปลาอยู่หนูกัดแหแล้วขึ้นมาอยู่
เออ
มันเอาด่างที่สองบาทนี่
ค่ะ
ด่างที่สองใส่อีกเทียที่สองถือปลาข้อใหญ่ตัว
ข้าพ่ออาลาก
โอ้
เดียว
โอ้
นั่น
ปลาค่อใหญ่อีก
ได้ปลาข้อใหญ่ตัวหนึงโอ้ได้ไข่ตัวมันได้อยู่
ดึกตัวนึง <laughs> น่ะด่างที่แรกใส่เข้าไปข้าวขึ้นมาปลาคือบ่มีคือเขาเอาไปเบิดละบ่หนองน้อยๆนึงคือบ่มีปลาแต่ว่ามันบอดอยู่คือบ่ถือแหหรอก
เออ
ข้าวขึ้นมาแหขาดจากปลาอยู่
<laughs>
<laughs> หนูกัดว่าขึ้นว่าน่ะ
เออ
แหเนี่ยก็แหหายแหหกมันสวงผืนเด้
ครับ ครับ
บ้านนี้มาตีพระ
เอาตีเขียนให้แล้วปู่เลขความฝันนี่ปู่ ให้ปู่ตีความฝันให้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยว่าให้ฟังที่กันนี่เนาะเราเอา FC ก็จะยินอยู่ดอก
เพิ่นตีเอาบ่
เนาะแหสองผืนฝันเห็นแหสองผืนว่านแห
อ่า
มันได้ปลาตัวเดียว บ้านนี้งวดก้อนก็ฝันว่า ขนของใส่รถ ขึ้นใส่รถเต็มรถจักสิไปใส่หาหมองไปบ่พอ
ค่ะ
ใส่ท่านนี่ปีนเผาเลยเนี่ย
ออกอยู่รถบ้านนี่ติ
61
9กับ1ตัว9กับ6ตัวเดียวกันปีนหัวขึ้นเลย
โอ้
อืม
เอา
ขนของได้เต็มรถแล้วจะไปจักที่ไปใส่
ค่ะ อาชุ
หาหมองที่ไปว่าน่าแต่พ่อ หูเมียก่อน
ค่ะ
ครับ
<laughs> ว่าออก61ทะเบียนรถ
ครับ
นี่ว่าหัน
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของปู่578เป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวเลขแนวทางหวังว่า FC คือสิแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะ
ผลทั้งล่าง
ครับเอา จังใดกะ ไปพิจารณานะครับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่16 กรกฎาคม
หนึ่งสัตว์ขลังเลยล่ะ เจ็ดกระซัด
2565 ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับสำหรับตัวเลข
ครับทางช่องเฮากะ
ของปู่
เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ
ก็น่าจะมีที่ FC
พี่น้องเฮามักชอบกะจัด
เฮ็ดหลายตัว
ถ้าขัดกะผ่านนะครับ
เฮ็ดหลายเฮ็ดสาม
บ่เป็นหยังครับพี่น้องเฮา
นี่ไหมเฮ็ดหลายเฮ็ดสาม
สุดท้ายนี้ FC เก่า FC ใหม่
มันบ่
สามตัวพู
เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน
มีสี่เนี่ยมันไปจังสี่เลย
บ่เฮ็ดสามตัวพ่อแหม
ครับเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดังๆจาก
มันจังซื้อง่าย
เขาก็จับเด่นตัว
ทางช่องเฮา
ใส่
เด่นอยู่ว่าหันเนี่ยมัน
ครับสุดท้ายนี้ให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งครับร่ำๆรวยๆสุขุสุขคน
ยิ่งหนึ่งใส่เลย
สวัสดีครับ